มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน ซื้อเรือดำน้ำสรุปไม่ได้ สสรัฐบาลล็อบบี้วุ่นค่ะ เลื่อนเคาะใหม่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่รัฐสภานะคะ ในการประชุมคณะกรรมาธิการการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเดิมมีวาระจะให้คณะอนุกรรมาธิการหรือว่ากมธ.คารุพันธ์ ไอ ซี ที รัฐวิสาหกิจ และทุนหมุนเวียน รายงานเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำจำนวน สอง ลำมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทจากประเทศจีน ของกองทัพเรือ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ กมธ.สัดส่วนประชาธิปัตย์ได้ยืนยันว่าจะไม่เห็นชอบการพิจารณาเรื่องนี้ รวมทั้งนายวิชัยรัตนเศรษฐ์ สสพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะวิปรัฐบาลแล้วก็กมธ.งบ พยายามล็อบบี้เพื่อให้กองทัพเรือมาชี้แจงถึงเหตุผลอีกครั้ง ทำให้ที่ประชุมกมธ.เลื่อนการพิจารณาออกไปเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ เพื่อให้กองทัพเรือมาชี้แจงว่าจะเลื่อนการจัดซื้อเรือดำน้ำได้หรือไม่ เพราะการยกเลิกการจัดซื้อเรือดำน้ำนั้นไม่สามารถทำได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ